ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ
และกดกระดิ่งด้วยค่ะ
ธงชัยประสงค์สันติผู้กำกับมือทองของเมืองไทย เผยสาเหตุย้ายค่ายพอดีคำมาซบอกช่องวัน สามสิบเอ็ด เพราะอะไร รับเสียใจหนักมาก คนมองเนรคุณช่องเดิม พร้อมเผยความจริง ต้องไร้งานนานเกือบปี เครียดหนักขนาดไหน ลั่นใช้เส้นสายดันลูกเข้าวงการ เพราะอยากวางมือเตรียมออกจากวงการบันเทิงแล้วจริงหรือไม่ ล่าสุดควักเหนือเอาเงินของครอบครัว ยี่สิบ ล้านบาท ปั้นหนังใหม่ ลงทุนดึงเวียร์ ศุกลวัฒน์มาเป็นพระเอกหวั่นขาดทุนเพราะพิษโควิดไหม ครอบครัวมีใครแย้งบ้างหรือเปล่า เคลียร์ชัดๆทุกประเด็นเลย ขอต้อนรับตำนานผู้กำกับเมืองทองของเมืองไทย ธงชัยประสงค์สันติ
และขอต้อนรับพี่ธงชัยประสงค์สันติค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีค่
ะ
รับ ขอบคุณมากๆ
ะ
ขอบคุณมากๆ ที่ช่วยเป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์ Love You โคอีเกิ้ง
เอ้ย
นี่
พรุ่งนี้
มาถึงก็ Love You โคอีเกิ้งเลย
ผมมันต้อง Love You โคอีเกิ้งเลยพรุ่งนี้ฉายทั่วประเทศแล้ว
พรุ่งนี้ฉายแล้วทั่วประเทศ
พรุ่งนี้วันที่แปด
คือเอาเอางี้เป็นคำถามของทาง
นะคะ
ครับ
อาจารย์ก่อนเลยนะคะทางซินแสของเรานะคะว่าคือทำไมต้องสวนกระแสเนาะเออทั้งที่ตอนนี้ไม่มีใครกล้าลงทุนอะไรขนาด
ครับ
อืม
นั้นน่ะ
ก็ก็ไม่ได้กล้าที่จะสวนกระแสหรอกเราเดิมทีจะเข้ามีนาแต่พอเกิดโควิดเนี่ยมันก็ล่นมาเรื่อยล่นมาเรื่อยมาเรื่อยเลยไง
อืม อ่ะ
ทีนี้
อืม
หนังเราเตรียมในเรื่องมันก็จะมีพูดถึงช่วงสงกรานต์ช่วงออกพรรษาช่วงอะไรอยู่เงี้ย
ค่ะ
เราบอกถ้าช้ากว่านี้ก็คงจะมันก็คงจะ ไม่ได้การแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
อ่ะ
คิดว่ามันเป็นของขวัญน่ะที่เราอยากจะมอบให้กับแฟนๆที่ชมละครผู้บ่าวอยู่ที่ยายหญิงเตอนะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาคพิเศษที่เป็นที่เราเราเราทำขึ้นมาใหม่เพื่อเหมือนจะมอบของขวัญให้เขาอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเชื่อว่าพี่ธงเนี่ยอยากจะพูดถึงหนังแย่ละ
อืม
เอ้
ใช่
อยากจะพูดถึงไงเดี๋ยวจะให้พูดเต็มๆ
ย
เพราะว่าวันนี้เนี่
ใช่
เออได้ได้
ยนักแสดงนำของหนังเรื่อง I Love You
Love You โคอี เกิ้ง
Love you โคอีเกิ้งลูก
อ้าวก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าใคร love ไง
เอ อ
Love You โคอีเกิลเนี่ยเขามากับเราเต็มๆเลย
ได้หมดได้หมดได้
แต่วันนี้เดี๋ยวขอให้พูดถึงอีกหนึ่งสิ่งก่อนที่
มา ได้ได้คือ
พี่ธงเนี่ยคือตอนนี้ต้องยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องวัน
ครับ
สามสิบเอ็ด เลยต้องบอกว่า สิบห้า ปีของการเป็นผู้กำกับผู้จัดมีค่าย
อืมอืม
ละครเป็นของตัวเองเนี่ย
ใช่
ต้องย้ายบ้านมา
พอดีคำพอดีคำ
ปรับตัวเยอะไหม
ค่ะ
พอดีคำมาอยู่มาอยู่ช่องวันก็ต้องปรับนะครับเพราะว่า เออจริงๆคุณบอยพี่ป้อนก็บอกว่าอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเราอ่ะ
อืมอืม
ก็ ก็เอารักษาไว้
ค่ะ
รักษาไว้คือมันลิเกหลายคณะบางคนก็เก่งลิเกร้องลิเกลำโบบางบางคณะลิเกปี่พาทย์เล่นสนุกมาก
ค่ะ อ่า
อ่า
อะไรเงี้ยอะไรที่เป็นของดีเรารักษาไว้เพราะท่านผู้ชมมันหลากหลาย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันมันทั่วทั่วประเทศอยู่แล้ว
แล้วเอกลักษณ์ของพอดีคำพี่ธงคิดว่าเป็นอะไร
ก็จะผสมวัฒนธรรมหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็โดยมากก็จะเป็นเป็นละครพล็อตขึ้นมาเป็นละครที่ที่เราเราเราหยิบเหตุการณ์
อืม ค่ะ
ปัจจุบันมาเล่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
พี่
ผม
ค่ะ
ธงครับแล้วพอย้ายเข้ามาเซ็นสัญญาเรียบร้อยเจอเรื่องของโควิด เป็นไงบ้างครับพี่
เครียดไหมเนี่ย
ก็ ได้รับอนุมัติให้ให้ทำละครแล้ว ก็ถ่ายได้ไปหน่อยหนึ่งก็ต้องหยุด
ค่ะ
โอ้โหนึกออกไหมอะไรที่มันหยุดเนี่ยดอกเบี้ยเอ่ยอะไรเอ่ย
อา
อืม
มันมันก็จะตามมาหลายอย่าง และสงสารสุดคือเด็กเสิร์ฟน้ำช่างไฟ
ค่ะ เพราะเขา
ค่ะ
ฝ่ายอาร์ตเพราะเพราะเขารายวันรายอาทิตย์ราย
รับ รับรายวัน
อืม
สิบห้าวัน แม่ครัว
เออ
อย่างเงี้ยแม่ครัวนี่เขาต้องแบบโอ้โหไม่รู้อาทิตย์หนึ่งเขาได้สามเรื่องอาทิตย์หนึ่งได้สี่ห้าวัน
ค่ะ
หายไปเลยเหมือนสับคัดเอาท์อ่ะมืดตึ๊บเลย
เออ
แล้วรวมแล้วในการดูแลทั้งหมดกี่
ละ
อืม
ชีวิตครับพี่ธง
คือออฟฟิศผมส่วนตัวนี่ดูแลอยู่ประมาณสักหกสิบเกือบเจ็ดสิบคน
โอ้โฮ
อันนี้ประจำนะ
อืม
อ
ค่ะ
อันนี้คือประจำเพราะว่าเรามีทีมงานอยู่ประมาณสักสี่ทีม
าๆ ๆ ค่ะ
ก็สี่ทีมก็สี่เรื่องได้เลยทันที
แล้ว แล้วพี่ประคองพวกเขายังไงจนถึงมา มาถึงตรงเนี้ย
มันเหมือนถูกฝึกมาแล้วนะคุณบุ๋ม
อืม
อืม
คือผมผมจะมีในแง่ของข้อคิดการใช้ชีวิตเราต้องรู้จักตัวเอง
อืม
มีเท่านี้ใช้เท่านี้มีเท่านี้ใช้เท่านี้
ค่ะ
คนนี้รับสองหมื่นคุณดึงไว้เลยถ้าคุณอยากดื่มอยากกินนะห้าร้อยกลางเดือนต้นเดือนคุณแบ่งไว้เลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยมันอยู่กันแบบพี่น้องแล้วแต่สุดท้ายก็มันก็ไม่ไหวจริงๆนะ
อือฮึ
อืม
ผมก็เลยต้องทำถุงยังชีพ
อืม
ฮะมีถุงยังชีพด้วย
เอาเท่าที่ได้ มีถุงยังชีพแจกแล้วก็มีเงินออฟฟิศให้เยอะหน่อยแต่ว่าเอ็กซ์ตร้าเราแม่คงแม่ครัวช่างแต่งหน้าอะไรเงี้ยเราก็เอาช่วยกันอยู่ได้สักอาทิตย์นึง
<chuckles> ค่ะ
อือ ๆ
พี่ธงก่อนที่พี่ธงจะย้ายมาบ้านใหม่เนี่ยตอนที่อยู่บ้านเก่าเนี่ย
ครับ
ก็ ก็มีการหยุดพักงานไปเหมือนกัน
ก็อยู่พักอยู่พอสมควรครับ
เกือบเกือบหนึ่งปี
ครับครับประมาณ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง มีผลกระทบเยอะไหมคะ
ก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับก็คือคือบ้านธงชัยเนี่ยมันเป็นบ้านที่แบบลงก็ได้บวกก็ได้กลางก็ได้
ค่ะ
อืม
มันมันมันรู้สึกว่ามัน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 ไม่ใช่ว่ามันสบายนะ
ค่ะ
เราเป็นคนที่ทำใจแล้วก็เตรียมใจได้เพราะว่าเรากว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหในชีวิตไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆเลยแล้วเราก็อยู่กับการเปลี่ยนแปลงตลอดเติม
อืม ไม่ได้ง่ายนะ
ค่ะ
มันก็เลยมีความเคยชินอะไร
ค่ะ
อืม
มาได้ทำงานตอนนี้คือที่ช่องวันเนี่ยพอบอกสี่เรื่องที่เปิดกล้องไปนะ
อือ ๆ
ค่ะ
โอ้โหเด็กทำงานกันแบบ
กระตือรือร้นไหมกระตือรือร้น
สนุกสนานมากกระตือรือร้นมากคือเงินก็ส่วนหนึ่งแต่พอคุณได้แสดงความสามารถของตัวเองได้ทำงานเนี่ยมันมีพลังและมันภูมิใจมาก
ค่ะ
แต่
เด็กเสิร์ฟน้ำมันก็เสิร์ฟทั้งวัน
เออ
<chuckles> เราเสิร์ฟจนปวดฉี่
เออไอไอ
ได้ทำงานแล้วไง
เออมัน
เออ
ได้ทำงานแล้วไง
ได้ทำงานไอไอ
เสิร์ฟจนดารา
เออ
เงินก็ได้แต่ว่ามันได้พูดคุยได้
ปวดฉี่
ใช่ ได้เจอคน
เจอกันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งตอนเปิดใหม่ๆเนี่ยห้ามเข้าใกล้เพศนางเอกอย่าเพิ่งบู๊อย่าเพิ่งจูบกันนะ
เออ
ค่ะ
แล้วก็อยู่กันอย่างเงี้ยเอานี่วางไว้นี่นะนะเออเหมือนให้อา
เออ
<laughs>
หารไก่ให้อาหารอะไรก็ไม่รู้ก็มาหยิบเอาเองอะไรเงี้ยมันมันก็แต่มันก็
ค่ะ
ค่ะ
สนุกมันก็เป็นอย่างนั้นนะ
แต่จริง
อืม
ๆ แล้ว คือตั้งแต่ทำพอดีคำนะหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ก็คือเป็นชื่อของพี่เนี่ย ถูกจับตามองตลอด
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
กดดันไหม?
กดดันครับกดดันกดดันมากแต่ว่ามันทำไงได้คุณบุ๋มเราก็เราก็แปลงความกดดันแก้ให้มันไปอยู่ที่งานซะ
อืม
ยิ่งเขาจับตามองเรายิ่งยิ่งต้องแก้ไปที่งานโอ้ในตลาดนะขายข้าวแกงเยอะนะแต่เจ้าเรามันอร่อยอ่ะ
เออ
อืม
อืม
ทำไมมันก็ต้องมันก็ต้องมันก็ต้องเออมันมันก็ต้องไปหาเนื้อที่ดีหาผักที่ดีมามันก็
มันมีของดีอะ อืม
คือนอกจากขายแล้วมัน ชื่นใจนะ
ค่ะ
คนยิ้มอะไรเงี้ยมันคนปรบมือให้คนชอบคนติคนชมก็มี
อืม
อืม
อ่าไม่ใช่
อืม
พี่ธงแต่ว่าช่วงที่ไม่มีรายรับเข้ามาแต่มีรายจ่ายด้วยอะคือไม่มีรายรับนะแต่รายจ่ายยังคงมีอยู่อย่างเงี้ยเราเราเราดูแลยังไงครอบครัวคุยกันยัง
ไม่มี ครับ รายรายจ่ายเยอะรายจ่ายเยอะ ต้อง
อืม จัดสรรยังไง
ไงอะคะ
ต้องชมภรรยาภรรยาผมเนี่ยเขาเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมากแล้วก็บ้านเราเผอิญไม่ไม่เก็บเงินเราด้วยครับ
เก็บเงินเราได้ไหม <laughs>
<laughs> ตั้งแต่บ้านผีปอบจนเป็นสามโทนจนเป็นพิธีกรอะไรเยอะแยะมากมายเขา
เออเงินเราเป็นไง
คือเรารู้สึกว่าวันหนึ่งมันต้องลงวันหนึ่งมันต้องช้าเร็วมันต้องลงอ่ะ
อืม แสดงว่าเตรียมใจเหมือน
ค่ะ
เตรียมแล้วครับเตรียมแล้วเตรียมแล้วเพราะเราชีวิตเราสองคนนี่ไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆเลย
กัน อืม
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 คนเห็นเรานี่นะคูณไปอีกเท่าหนึ่งเลยในการที่จะเชื่อเรา
อืม
อ๋อ
ในการที่จะเชื่อเราเราก็ชอบ
ค่ะ
อืม
เราชอบมากเลยเพราะถ้าเขาไม่เชื่อเรานั่นนะคือโอกาสแล้วแต่
อืม อืม
อืม
ถ้าเราทำเราพลิกให้เขาเห็นได้ว่าเฮ้ยไอ้ที่เราทำนี่มันมันได้อะ
อืม
แปลว่าเราต้องพิสูจน์
แล้วอะไรเงี้ย ต้องพิสูจน์อันนั้นถูกต้องมากร้อยคนมีเรียกให้เรามาพิสูจน์หนึ่งคนผมดีใจมากเลยนะ
อืม
อืมก็ถือว่าเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริงมาก
มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่
มาพูดถึงเรื่องครอบครัวบ้างดีกว่าบริษัทของพี่ธงการทำงานการบริหารก็คือแบบมีแบบครอบครัวจริงๆมีพี่ธงมีภรรยามีลูกชายหนึ่งคนลูกสาวสองคน
ครอบครัวจริงๆครับใช่ใช่ ใช่ ใช่ ครอบครัวผมเนี่ยก็มีผมจะอายุเยอะสุดภรรยาลูกชายยี่ห้ายี่ยี่ห้ายี่สี่ยี่สามดังนั้นละครเรื่องนึงเนี่ยมันจะต้องถูกตกตะกอนมาโดยห้าคนอยู่แล้ว
จ้ะ
ค่ะ
แสดงว่าแฟนคนดูก็มีมีวัยรุ่นมี
อืม
มีทุกฐาน
มีมีทุกมีแม่บ้าน
มีทุกแบบอืม
อาๆ
มีคนแก่หนึ่งคนดังนั้นทุกเรื่องออกมามันก็จะได้ได้ความเป็น
ค่ะ
entertain อยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบหมดเลย
อะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาแบ่งแบ่งงานกันยังไงคะในบ้าน
ได้ ลูกชายตอนนี้กำกับลูกชายตรวจบทกำกับตัดต่อกับแม่
โอ
อื้ม
คุณแม่ก็คือตัดต่อ
พ่อ อ่าคุณพ่อจะดูเรื่องเพลงเรื่องหน้าหนังละครทั้งหมดว่ามันจะไปทิศทิศทางไหน
อา
แล้วก็ดูเรื่องเพลงดูเรื่องโปสเตอร์
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีหน้าที่ขับรถไปตามกองต่าง
อา
ขับไปทำไมคะ
ๆไปไปไปตรวจงานแล้วก็ไปให้กำลัง
ไปตรวจงานคุมงานเงี้ยเหรอ
อ๋
ใจนักแสดงไป
อา
อ
วิธีการเล่นของเราเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วพี่ธงยังกำกับอยู่ไหม
ก็มีบางสิ่งคือผมจะเป็นตัว standby ถ้ากองไหนต้องการแยกสองกองกองไหนไม่พอดาราคนนี้มีปัญหาเขาไม่เข้าใจตรงนี้ก็จะยกหาหูหาผมผมก็จะวิ่งไปที่
อืม
อืม
กองก็ต้องไปอธิบายเขาฟัง
อืม
พี่ธงคะลูกทั้งสามคนเนี่ยเรียนเมืองนอกหมดเลย
ใช่ครับ
น้องๆขอที่จะเรียนหรือพี่ธงเป็นคนส่งคะ
ลูกสาวเขาเป็นคนขอไปเรียนเองผมบอกอย่าไปเลยพ่อช่วยอะไรลูกไม่ได้นะหนึ่งภาษาอังกฤษพ่อผมนึกถึงว่าลูกเราป่วยอ่ะ
อืมๆ
แล้วเราโทรมาหาเราโอ้โหมันไม่ใช่ปากช่องจะได้เหมารถไปได้อะไรเงี้ย
ช่วยมาดูดูแลไม่ได้นะเออ
อืมมันไกล
เออมีประโยคนึงเขาเขาคนโตน้องทูบพูดบอกว่าแล้วทำไมพ่อไม่อยู่โคราชพ่อหนีเข้ากรุงเทพทำไมอ่ะ
ค่ะ เออเออ
ผมก็เลยโอเคได้แต่ถ้าเมื่อไรที่พ่อมีปัญหาเรื่องธุรกิจ
อืม
เรื่องการทำงาน
ค่ะ
ลูกสองคนสามคนต้องมาเรียนโรงเรียนวัดได้นะโอ้โหมันบอกเอาเลยยินดียินดีมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> น่ารักจังเลย
คือต้องเปลี่ยนให้ต้องเราต้องยอมให้ลูกยอมรับให้ได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้
ถ้าถ้าเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณต้องไปอยู่ห้วยแถลงโคราชได้เลยนะ
ห้วยแถลงคือเตรียมต่อ
เออ
เออคุณคุณต้องกลับไป
เตรียมเรือ
จับเขียดคล้องกระปอมกินได้นะ เขาเขาก็โอเค
โอเค
เออๆ
แต่เขาก็เขาก็ทำได้
แสดงว่าพี่ธงเนี่ยในการเท่าที่ฟังพี่ธงทั้งหมดเนี่ยพี่ธงเป็นคนที่
ๆค่ะ
นี่นี่พอรายการสดเราคุยเร็วมากเลยนะ
ใช
ใช่ค่ะ มัน
่คำถามมันเยอะอ่ะ
มันจำเป็นค่ะคำถามมา สี่สิบคำถามค่ะ
เออ
พี่ธงขา
อาว่ามา
หมายถึงลูกๆเนี่ยคือคือพี่ธงอธิบายรายละเอียดทั้งหมดจนเขาเข้าใจทุกเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ครับ
เป็นครอบครัวที่อบอุ่น
ใช่ครับ
อืม
อืม
มันต้องมีบ้างแหละที่ขัดแย้งกัน
มีมี
ส่วนใหญ่ใครขัดแย้งใครเรากับภรรยาไหมหรือไง
เอ่อพอพอสามีกับภรรยาเนี่ยจะใคร
โอ้คง ขอขอให้เดา ขอให้เดาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่กล้าขัดใจภรรยา
<laughs> อุ้ยภรรยาเรามวยเข่าอ่ะ
มวยเข่าอ่ะ
โอ้ตัวสูงมากแทงทีถึงนี่เลย
แทงเข่าเออภรรยาตัวสูง
อืมไอ้นี่ตัว
ส่วนใหญ่ใครจะขัดแย้งกับใครที่สุดในครอบครัวใครจะมีไอเดียที่แบบว่ามีความเป็นตัวของตัวเอง
คือพอถึงสักยี่สิบนาทีทุกคนก็ต้องยอมกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องงานอ่ะ
อา ค่ะ
บ้านผมเนี่ยคืองานกับชีวิตครอบครัวมันมันอยู่ด้วยกันแล้วอะถ้าจะไปเที่ยวหรือจะกินข้าวก็เอาเดี๋ยวนั้นถ้าว่างพร้อมกันก็ไปเลย
ค่ะ
มันมันมันไม่รู้จะเอาเวลาไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปด้วยกัน
อืม
อืม
คือห้าคนถ้าคุยเรื่องงานก็ประมาณสักยี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีก็ต้องก็ต้องจบ
แล้ว
อืม
เพราะเพราะมันฝึกอยู่ในงาน
แล้วเรื่องในครอบครัวใครเป็นคนตัดสินใจหลักครับพี่ธง
โดยมากคุณภรรยานะครับ
<chuckles>
ภรรยา
เดาได้
คุณภรรยา
เราเราให้เขาเราให้เกียรติเขาในการตัดสินใ
<laughs> ใช่
แต่ว่าเขาก็เขาก็ฟังเราบางเรื่องบาง
จ
อืม
เรื่องที่เราเห็นภาพรวม
ค่ะ
ค่ะ
ภาพรวมของงานภาพรวมของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยลูก
ค่ะ ตอนเนี้ยหลายคนก็มองภาพว่าพอพี่ธงย้ายนะคะมาอยู่
อืม
ครับ
ช่องวัน พอมาช่องวันเนี่ยกลับกลายเป็นว่าให้เหมือนวางฐานให้ลูกชายอะ
ครับครับ
มาดูแลบริหารงานเต็มตัว
อืม
อันนั้นคือจริงหรือไม่
จริงครับเพราะว่าเราต้องยอมรับนะคุณบุ๋มว่าวันหนึ่งเราต้องชราลงทั้งทั้งร่างกายทั้งความคิดสิ่งที่เราเห็นก็คือความไม่ประมาทเท่านั้นที่จะบอกรู้อย่าอย่าอย่างนี้อย่างนี้นะเพราะเราเห็นมันผ่านมาเยอะแล้วแต่สิ่งที่เขามีคือกล้ามเนื้อที่แข็งแรง
ค่ะ อืม
อืม
มีไอเดียมีความคิดของคนร่วมสมัยเผอิญช่วงปีที่ สองสาม ปีที่ผ่านเนี่ยทีวีมันเปลี่ยนมากเลยผมก็ถือว่าผมโชคดีมากที่ดันลูกชายขึ้นมา
อืม
แล้วลูกชายเขาจบฟิล์มจบที่ฟูเซลเขาได้เขาได้ทุนเขาได้ทุนประมาณเกือบล้านอ่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ผมบอกรีบไปเลยเดี๋ยวเขาจะเอาคืน
<laughs> เดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจ
แล้วเขาก็ไปเรียนแล้วเขาก็เขาก็มาสั่งมาถึงก็สั่งกล้องสั่งทุกอย่างเป็น
คือตอนนี้พี่ธงเปิดเป็นบริษัททำภาพยนตร์ให้กับลูกชายเลย
ทำภาพยนตร์ครับก็เป็น
ชื่อบริษัทว่าอะไรคะ
บัฟฟาโลบัฟฟาโลเนี่ยครับ
บัฟฟาโล
บัฟฟาโลฟิล์ม
บัฟฟาโล
บัฟฟาโลฟิล์มทำไมต้องเป็นบัฟฟาโลฟิล์มด้วยอ่ะ
บัฟฟาโลฟิล์ม ชอบควายครับชอบควายที่
น่ะ
อืม
บ้านก็เลี้ยงควายอยู่ห้าตัว
อ๋อดีจัง
<laughs> ชอบ
ที่บ้าน
เลย
ผูกควาย
นี่คือที่ที่โคราช
ที่ปทุมนี่ฮะที่ปทุมที่สวนเนี่ย
ที่ปทุมนี่มีมีบัฟฟาโลอยู่ห้าตัว
ก็ดาราเนี่ยพากันไปถ่ายมา
เออ
ถ่ายเสร็จแล้วไม่มีที่เลี้ยง
ไถ่ไถ่ชีวิต
ไถ่
ถ่าย
อะไถ่
ชีวิตโค
ชีวิต
ชีวิตมาแล้วก็ไม่มีที่แล้วก็มาไว้ที่เราห้า
กระบือ
ไว้เรา
ค่ะ
ตัว
เราก็เลยเอามาเลี้ยงเลย
เอองี้พูดได้เต็มปากไหมว่าเราเนี่ยเป็นป๋าดันดันลูกเข้าวงการแบบภาพยนตร์อย่างเต็มตัว
คือคือจะพูดงั้นไม่ได้เพราะว่าของผมเนี่ยเราได้มาด้วยวิธีการพิสูจน์ตัวเอง
ค่ะ
ได้มาด้วยวิธีการลองให้มันทำดิผมก็แบบเดียวกับเขาเลยก็คือคุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง ก็ภรรยาบอกว่าทำไมไม่เข้าไปกองผมเข้าไปกองคนอื่นหมดนะแต่กองลูกไม่เข้าไป
อืม
นั่นน่ะสิทำไมอะคะ
ผมอยากให้เขาเจอคุณบุ๋ม
อ่ะแล้วคุณไม่ต้องเข้าไปให้กำลังใจเขาเหรอบอกว่าปกติต้องเข้าไป
เออ
ไอ้กำลังใจให้จากบ้านแล้ว
ให้กำลังใจ
หรือคุมงานไม่ต้องเลยเหรอ
อืม
ไม่ไม่ผมอยากให้เขาเจอแบบเอ้ยทำไมถ่ายช้าจัง
เจอปัญหา
เอ้ยทำไมเจอปัญหาเพราะว่า
อ๋อ
เขาจะได้แข็งแรงกล้ามเนื้อเขาแข็งแรง
อืม
พี่ธงน้องเขามีท้อบ้างไหมคะระหว่างที่แบบเราปล่อยให้เขาได้
ทั้งความคิดทั้งอะไร
เออมีมีโดนลอง
ดำเนินการการคนเดียว
ผมจะดีใจมากสุดคือพ่อผมไม่ไหวซีนนี้พ่อช่วยมาดูหน่อย
ของไหม
อ๋
เออ
ผมบอกถ้าไม่ผมบอกเขาแล้วว่าถ้าไม่ไหว
อ
อืม
อย่าให้โปรดิวเซอร์โทรมาอย่าให้ใครโทรมา
โทรมาเอง
ลูกชายต้องเป็นคนโทรมาเองว่าพ่อเข้ามาช่วยหน่อย
มีแบบนี้บ่อยไหมคะ
ตั้งแต่ทำมา ก็ทำสองเรื่องนะ ก็ภารกิจรักเป็นซีรีส์แล้วก็มัทุรสโลกัน
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีอยู่สองครั้งเท่านั้นเอง
อ
เป็นืซีนอะไรคะที่เขาบอกไม่ไหวแล้วเนี่ย
ม เออที่บอกไม่ไหว
love scene ครับ
ไม่ถนัด
love scene เขาบอกเขาเขานึกไม่ออกว่ามันมันจะต้องก่อนหน้าไอ้ไอ้ไอ้จูบกันไม่มีปัญหาหรอก
เออเออ
แต่เสน่ห์ในการก่อนจะจูบเนี่ยมันสำคัญมาก
ทำไมคะเขาไม่เคยมีแฟนหรือยัง
อืม
<laughs> ไม่เคยมีแฟน
ไงงง
โอ
เอ้าเหรอ
้
<coughs> ผมพยายามให้เขา แต่ปล่อยเป็นธรรมชาติเดี๋ยวคุณบุ๋มจะไป
เออเออ แม่ห่วงหรือเปล่า นี่แอบเมานะ
ก็อาจจะนิดหน่อยอาจจะนิดหน่อย
เอออาจจะนิดหน่อย
ลูกชายเท่าไหร่นะคะอายุเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ยี่สิบห้าเลยยี่สิบห้าจะเข้ายี่สิบหกแล้ว
เท่าหนูเลย
ยี่สิบห้า
อืม
<laughs> บ้าไอ้นี่
หนูจะได้ลูกชายเขาเขาทำกันเก่ง
เออแค่ โอ
ทำงาน้เก่ง
นะแล้วแล้วทีนี้วางไว้ยังไงว่าอ่ะลูกชายทำอย่างนี้แล้วลูกสาวล่ะจะเป็นผู้กำกับต่อไหมอะไร
อืม
ลูกสาวสองคนเขาเป็นบริหารเขาก็จะมาดูเรื่องของตัวเลขเรื่อง
ต่อไหม อืม
เรื่องบัญชีเรื่องอะไร
อ๋อ
ค่ะ
เขาไม่เขาจะไม่ถนัดเรื่องเรื่องบันเทิงเลยแต่ข้อดีของเขาคือเขาเป็นคนที่ดูเป็นคนชมที่ดีมาก
ค่ะ
อืม
เป็นผู้ชมที่ดี
เป็นผู้ชมที่ดีมากเขาจะติทุกอันนี้ใช่เลย
อืม
อย่างหนังเรื่องนี้เขานั่งดูแล้ว อืมมันก็อย่างนี้อย่างนี้งี้แล้วเขาก็ลองทำแบบนี้สิพ่อ
เออ
เออมันก็โอเคเลย
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้นะคะไหนๆปรมาจารย์ตักมอก็มาถึงรายการของเราแล้วเนี่ยนะคะ
ตักหมอเลยเหรอคะ
ตั้งมออยู่นี่ดิ
ตักมอเลยเนี่ยคนนี้คนนี้ค่ะ อยากให้ช่วยกำกับ love scene หน่อยค่ะระหว่างเฟิร์นกับอาจารย์ค่ะ
วิมีรับเสีย
บ้าผู้หญิงกับผู้หญิงไม่ได้พี่
ว่า <laughs> ไม่มีอ่ะก็ไม่ได้กับพี่ธงก็ไม่ได้
เป็นเป็นหนังหญิงรักหญิงมีก็เขายังมีหนังชายรัก
ได้ได้ love scene
ไม่
ชาย
ได้
ไม่
เลย มันต้อง
love scene
บ้าฉัน
มีหนังหญิง
ได้
ไม่เคยแตะตัวผู้หญิงแบบนี้
รักหญิง
ไม่เอา
เป็นหนังหญิงลองดู
ไม่ลอง
ไม่บิวบิวยังไงเอา
ง่ายมากเลยง่าย
ผ่านไม่ได้
บิวยังไงบิวบิวบิวอืม
มากเลย love scene เนี่ย เราตื่นเต้นที่เขานะไม่ใช่เราเป็นคนตื่นเต้นนะ
อืม
เราอะเราอะตื่นเต้นเพราะอย่างผมเห็นบุ๋มเนี่ย
อืม
อืมอืม
อ่า
โอ้โห ผม ผม
อันนี้มันตื่นเต้นจริงหรือเปล่า
อ่ามันจะมันจะมันจะตื่นเต้นจริงหรือบุ๋มเห็นเนี่ยไม่ไม่เหมือนคู่รักพระเอกนางเอกอะไร
ค่ะ
อ่าอ่า
เงี้ย
ค่ะมันต้องตื่นเต้นที่
อ่าอ่า
เรา
เขา
เราอย่าแสดงว่าเราแบบ กำหนัดหรือเปล่าไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
เออ มีความหึงหึงเออ
มีความรักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าเรา จงมีเป้าหมายอยู่ที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อื
อะไรอย่างเงี้ย
ม เนี่ยเห็นไหมเริ่มบิว acting
ยากไหมลองดูสิ เออมัน
อืม
คือเป็นนักแสดงต้องแสดงได้หมดทุกอย่างอาจารย์
นี่พี่ธงเขามา cast เขามา cast นักแสดงนางเอกอยู่นะเนี่ยละครเรื่องใหม่ของเขานะ
ซีรีส์วายได้ไหมคะ
เฉพาะเฉพาะแบบเฉพาะแบบพอดีคำที่อื่นอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
เออ
อันนี้มันจะง่ายต่อการ ถ่ายทำหน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยเฉพาะ
เออ
ตอนนี้นี่ถือว่าพี่ธงสามารถที่จะ
หน้า
ออกมาแล้วให้ลูก
บริหารเต็มตัว
ยัง
ดูแล
เออ
ยังยังเหรอครับก็ประมาณตอนนี้ถอยมาประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์
เต็มตัวได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็
อืม
สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ยังไม่ค่อยเยอะนะ
ก็ยังไม่ค่อยเยอะก็ยังไปดูอยู่
แล้วแล้วประแล้วประเด็นในส่วนไหนที่พี่ธงเป็นห่วงที่ไม่ปล่อยถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะยังมีจุดไหนที่
ห่วงความคิดตัวเองว่าจะไปไปครอบงำเขาเยอะเกินไป
อ๋อ
อืม
กลัวมากเลยตอนนี้เพราะว่าคือทำงานกับครอบครัวมันยากอย่างนึงคือมันมีความรักอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ
ค่ะ
อืม
มันมีความรักและมีความแบบห่วงใยอยู่ในนั้นด้วยเราก็ต้องอดทนอย่างมากเหมือนไม่ไปกองเขาเงี้ยอดทนมากเลยเพื่อที่จะเขาโตคุณผมเพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
เออ เออ ค่ะ
ตอนนี้เราโดนคอนเทนต์ต่างๆบุกเรามาเยอะมากนะคุณผมเราถ้าเรายังยังจะไปดึงขาเขาไว้หรือกอดเขาไว้ให้เป็นอย่างเราเนี่ยไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ
แต่ว่า
คือกลัวไหมว่า สไตล์ของเรา มุมมองของเราจะไป
อืม
ครับ
ครอบเขาจนเขากลายเป็นตัวเรา แทนที่จะเป็นตัวเขาเอง
ไม่ไม่ครับเขาก็มาสารภาพว่าบางอย่างเนี่ย
อืม
คือจะพูดว่าไงอ่ะถ้าละครไทยมันเหมือนข้าวอ่ะมันขาดไม่ได้หรอก
อืม
ยังไงก็ต้องกินข้าวฝรั่งเขากินขนมปังก็ต้องกินขนมปังอ่ะ
อืม
ค่ะ
คือจะสวยหรูแค่ไหนมันก็ต้องมีรสชาติของของไทยๆอยู่อ่ะการแสดงอะไรอย่างเงี้ยจริตเนี่ยเนาะจะเรียกว่าจริตจริตอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันบอกไม่ได้ยิ่งยิ่งเรามีท่านผู้ชมหลายกลุ่มอย่างเงี้ยต่างจังหวัดก็อยากได้บู๊
ค่ะ เนาะ อือๆ ๆ
อยากได้บู๊นางเอกโดนกระทำน่าสงสารอะไรอย่าง
อืม
อา
เงี้ยแต่คนนึงบอกโอ้มันหมดยุคแล้วนางเอก
อืม เออต้องเอกต้องสู้
เออ
เออ
คน
นางเอกสู้คน
นางเอกต้องสู้คนนางเอกต้องฉลาดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แต่ลุงป้าเขายังอินแบบ
<chuckles>
มัน
เออ ๆ ๆ
น่าสงสารเหลือเกินนางเอกโดนกระทำอะไรอย่างเงี้ย
อะ ฮะ ๆ
แต่ละคนเขาก็จะมี มี มีเขาเรียกว่าความถนัดหรือว่าลายเซ็นในการกำกับที่แตกต่างกัน
ใช่ใช่ ใช่
อย่างลูกของพี่ธงนี่ชัดเจนไหมว่าเขาเป็นในแถวในแนวทางไหน
เออ
เขาเขาเป็นคนที่จบเป็นผมชอบเขาคือเขาจบเป็นการขึ้นซีนนะไม่ไม่ผมว่ามันไม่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 น่ายากแต่ในซีนนั้นมันจะจบยังไง
อืม อืม
อืม
เพื่อที่จะ dynamic หรือต่อภาพไปอีกเรื่องหนึ่งของเขา
ค่ะ
อือ ๆ ๆ
อืม
เขาเขาเขาข้ามช็อตเก่งมากเขาเป็นคนที่ข้ามช็อตไปอีกไวได้ไวมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็ชมเขาเรื่องภาพเพราะเขาเขาเรียนเรื่องนี้มา
อ
ค่ะ
คิดว่าสิ่งนี้เขาได้จากคุณพ่อไหมคะ
า
คือแผ่นดินเนี่ยได้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ตอนนี้เขาได้ทุนคือเขาหลอกผมเนี่ยให้ไปซื้อกล้องที่ที่ห้างผมก็เตรียม
หลอกด้วย
เต็มที่ก็สามหมื่น
เออ ๆ
ไปถึงล่อไปเกือบแสนกว่าบาทเกือบสองแสนตอนนั้นกล้องดิจิตอลมาใหม่ๆอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาไปถ่ายมือเขาเนี่ยถ่ายแต่มืออย่างเดียวไปถูโรงเรียนถูคุณครูถูเพื่อนถูอะไรไปเรื่อยเลยไม่เห็นหน้านะ
เออ ค่ะ ๆ
แล้วเขาก็ตัดหนังสั้นนั้นแหละส่งไปที่มหาลัยเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เลยบอกมาเรียนเลย
อืม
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 อ่ะ
เขาเขาไม่รู้อะไร
ได้เพราะตรงนี้และดังนั้นอีกกี่ปีที่คิดว่าเราจะถอยมาเต็มตัว
ตอนนี้ก็ในแต่ในใจมันไปเกินเกินร้อยแล้วนะในใจนี่ไปห้าสิบแล้วนะ
อืม
อือๆ
แต่ที่อยู่ในเพราะหน้าที่ที่ที่เห็นอยู่ดังนั้นตอบว่าในใจเนี่ยถอยมาพอพอสมควรแล้ว
ก็ถือว่า ก็ถือว่าประคองประคองละกันอ่ะ
อืม ประคองกันไป
มีอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะ present มากกับภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกในชีวิตไหมคะ
ครับ <laughs> นี่ไงพูดไปแล้ว เออเรื่องแรกเลยครับเรื่องแรก
ที่กับที่ ที่ที่สร้างเนาะ
ที่สร้างมาเป็นจะเป็นภาพยนตร์
อ่ะเป็นเผยครั้งแรกในควักเงินส่วนตัวนะคะกว่า ยี่สิบ ล้านนะคะเพื่อทำหนังเรื่องแรกในชีวิตนะคะ
ครับ
ไม่กลัวคนต้องต้องอยากรู้เหมือนกันว่าจะไม่กลัวคนเข้าไปดูเหรอช่วงนี้
คือตอนนั้นมันไม่มีโควิดไงเฟิร์น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปคุยกันช่วงหน้าละกันค่ะอ่าเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เออได้ได้อะไร
คุยแซ่บโชว์
กลับมาแซบกันต่อนะคะกับคุยแซบโชว์ค่ะตอนนี้ก็นักแสดงนำนะคะของภาพยนตร์เรื่อง Love You โคอีเกิงก็อยู่กับเราแล้วอ่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
โคอีเกิล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ก่อนจะไปคุยกับทุกๆท่านกลับมาคุยกับพี่ธงอีกหนึ่งประเด็นเขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ลงทุนถึง
ครับ
ยี่สิบ ล้านเลยคุยกับภรรยายังไง
คือ คือคือมันไม่คิดว่าจะไปถึงขนาดนั้นเพราะเรา
ค่ะตอนแรกแผนแผนไว้เท่าไหร่
ก็ประมาณสักไม่เกินสักไม่เกินสิบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนึ่งกล้องเรา
อืมมีเรามี
นะ อ่ากล้องเราเองสามตัวเลยกล้องเลสอย่างดีทีมงานแล้วก็บางส่วน
ค่ะ
นะครับนักแสดงเรื่องนี้ขาดคนใดคนหนึ่งก็ไม่ค่อยสบายใจเพราะมันต่อเนื่องมาจากละคร
อืม ค่ะ
นักแสดงตัวหลักอย่างเดียวก็ยี่สิบสองคน
ตัวหลักยี่สิบสองคน
ยี่สิบสองคน
พี่เวีย
ใช่พี่เวียและเซฟ อะไรอย่างเงี้ยพอถ่ายไปถ่ายไปมาโพสต์เอาเอาไปทำแลบทำนู่นทำนี่มีโปรโมทปึ้งปังมันก็ไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อย
ค่ะ ใช้เวลาในการคุยกับพี่เวียกับน้องเชฟฟานี่นานไหมกว่าเขาจะ
ไม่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 นานหรอกครับ
มา ไม่นานเลย
มันคุ้นเคยกันมากมันเหมือนมันเหมือนอยู่ข้างๆบ้านกันอ่ะเพราะเวีย
ค่ะ อืม
เวียเล่นละครกับเราก็เรื่องแรก
ค่ะ
พอมาเล่นหนังกับเราแต่เวียหลายเรื่องแล้วนะแต่กับกับบัฟฟาโลนี่ก็เป็นเรื่องแรกเหมือนกัน
ค่ะ ก็เหมือนมาเปิดเปิดประเดิมให้
มาเปิดให้ครับ
พี่ธงคะเห็นว่าก่อนตัดสินใจเนี่ยมีปรึกษาหมอดูด้วยเป็นยังไงครับพี่
ชื่อสินแสเป็นหนึ่งปะคะชื่อสินแสเป็นหนึ่งไหม
เมาส์เมาส์เฟิร์นเมาส์น้องอย่าไปฟังเขานะ
ภรรยา
งงค่ะ
ฉันให้กำลังใจน้องเขา
งงเหมือนกัน
โง่เฮงดีแบบนี้เลิศ
อืมจับมือด้วย
ดูดูชะตาเขา
ไปปรึกษาหมอดูที่ไหนมาคะพี่ธง
ภรรยาผมผมไม่เท่าไหร่ภรรยาเขาบอกว่าต้องเอาแล้วแหละแต่แต่เราก็ประกอบนะประกอบกับ
ค่ะ
ค่ะ
ความเป็นจริงแล้วก็คิดว่าจังหวะนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว
แล้วหมอดูว่าไงหมอดูภรรยาภรรยาไปดูหมอดูภรรยาบอกว่าหมอดูว่ายังไงบ้าง
ในการออน ครับ หมอดูก็บอกว่าเอาตอนนี้แหละ
ต้องตอนนี้แหละ
ถ้านานถ้าถ้านานกว่านี้แล้วมันมันจะกลายเป็นของเก่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยื
อ
แล้วอย่างหนึ่งเราคือเราเราในหนังเนี่ยเราตั้งใจเป็นของขวัญ
ม
คุณจะไม่เคยเห็นเวียน่ารักขนาดนี้ไม่เคยเห็นเซฟนี่ที่แบบพูดภาษาอีสานน่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่เห็นพี่น้องชาวโคเอเกิ้งสนุกสนานขนาดนี้เราก็เลยคิดว่าแหมเราไม่อยากให้ของขวัญเรามันบูดอ่ะ
เออ เออของขวัญบูดเออไม่ได้ต้องให้ตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้เลยแล้ว
อ่ะ
ก็มีความสุขแล้วแค่นั้นแหละอืม
ค่ะ มาพูดคุยกับนักแสดงบ้างดีกว่างงมากเลยว่ามีโคอีเกิลแต่มีหน้าฝรั่งด้วย เดี๋ยวให้ทุกท่านแนะนำตัวเลยดีกว่าว่าชื่ออะไรและในเรื่องรับบทเป็นอะไรอ่ะเริ่มจากท่านแรกเลยค่ะ
ครับก็คิมทิติสันกุดเบิร์นะครับในหนังเรื่องนี้รับบทเป็นมาร์กนะครับก็
มาร์คมาร์คในเรื่องเป็นอะไร
มาร์คมาร์ค
มาร์กนะครับก็เป็นลูกของพ่อมาร์ตินนะครับแล้วก็
จ๊ะมาร์ค
อ่ามาเต
มาตินคือใครจ๊ะเธอ
<laughs> ก็เป็นฝรั่งของหมู่บ้านนี่แหละครับ
อ๋อฝรั่งหมู่บ้าน
ใช่ครับ
คู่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 แข่งของเวีย
เป็นเป็นคู่แข่งของคุณเวียเอ
อ่านี่มาชอบนางเอก
อ ก็ต้องหาใครสักคนที่สู้คุณเวียได้ก็ได้ได้มาเป็นคุณคิม
อ่า ก็คนนี้แหละคุณคิม ฝรั่งมันต้องได้กับฝรั่ง
เออ
มันสิบ่ได้กับคนบ้านนอกเนี่ยจังไดวะ
เออโอ้ยเป็นใหญ่เป็นจังไดละศูนย์ต่อต่อต่อ
มันก็เลยเกิดประเด็นขึ้น อะไรอะไรนะ
เป็นจังไดละศูนย์
เออีสานราชบุรีมีด้วย มันมันจะเน่อๆหน่อยนะ
เราตรงกลางเราจะตรงกลางขั้นต่อไปค่ะ
แหมนี่เขียนภาพอุ้มหมูมาเลยอ่ะ
เออค่ะ
อย่าอำสิเขิน
เอาต่อ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ รับบทเป็นอีหลาค่ะ
หนูชื่ออะไรลูก
อ๋อชื่อไข่มุกค่ะ
ไข่มุก
ไข่มุกแล้วบทเป็นอีล่า
ใช่ค่ะอีหลา
กีฬา
อีหล่าอีหล่าเป็นใครลูกในเรื่อง
ใช่
สาวซ้ำน้อย
อีหลาค่ะเป็นเอ่อเด็กเอ่อประมาณแบบเด็กแบบวัยรุ่นแบบในหมู่บ้านที่แบบเอ่อแซ่บที่สุดในหมู่บ้านเลย
แซ่บที่สุดในหมู่บ้านเอ
ใช่แก่นที่สุดเลยค่ะ
อ อ่าต่อไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ รับบทเป็นทิพย์ค่ะ เป็นสาวหมอลำบ้านๆ ก็เป็นเพื่อนแหม่ม
อืม
แล้วก็น้องไอพลค่ะ
เพื่อนนางเอกเพื่อน
เพื่อน
เพื่อน
นางเอก
นางเอกน้องไอ้พล
นางเอกค่ะ ใช่ค่ะ
น้องไอ้พลคือพี่เวียหรือเปล่า
ใช่
ใช่
อ๋
ใช่ใช่
ค่ะ เราจะคอย
อ
support ให้ความรักของทั้งคู่สมหวังค่ะ
อืมเรื่องนี้ก็เป็นภาคต่อของอย่างที่พี่ธงบอกผู้บ่าวอินดี้
แต่ว่ามันมันเป็นมากกว่าภาคต่อก็คือมันโอ้มันมันเพิ่มรสชาติคือมันทำได้ได้เยอะได้เยอะกว่าอะไรเงี้ย
เออยาหยีอินเตอร์ อืม
ก็อยากว่าถึงบอกว่าอยากเป็นของขวัญให้กับท่านผู้ชมแฟนๆละครอยากให้ไปดูกัน
ทำไมเราไม่ควรพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้
โอ้โห คุณจะไม่เห็นเวียแบบนี้อีกแล้วเพราะว่าคุณจะได้เห็นขาอ่อนเวียครั้งแรก
เห็นบอกว่า
ใน
พี่ธงยังไงนะพี่
มีมีพี่เวียเอะอะถอดเสื้อเอะอะถอดเสื้อ
ไม่ใช่ถอดเสื้อไอ้นั้นยังไม่เท่าไหร่
ถอดทั้งตัวเลยเหรอ
คุณ คุณจะไม่เคยเห็น love scene ที่ไหนในในโลกนี้ที่เป็นแบบนี้
อืม
ต้องไปเลยอ่ะพอฟังแล้วฉันรู้สึกจะไปเลยไปด้วยกันไหม
ผมเชื่อว่า คือเมื่อผมผมมั่นใจว่าทุกคนเดินออกจากโรงภาพยนตร์ต้องยิ้มยิ้มแบบยิ้มแบบลอยๆออกมาเลยอะไร
งงเหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่สร้างความสุขให้กับปีนี้เลย
ใช่ครับ อย่าคิดว่าเป็นภาษาอีสานแล้วจะดูไม่รู้เรื่องผมอยากให้แฟนๆภาคกลาง
ค่ะ อืม
วัยรุ่นเนี่ยไปไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้เลยเพราะว่ามันมีมันเป็นความรักที่มันฟินมาก
อ่า
อ่าแล้วก็เหนือกลางอีสานใต้ดูดูได้หมดเลย
พี่เวียถอดเสื้อแล้วคุณคิมถอดเสื้อไหมคะ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ
โอ้
เฮ้ยซื้อตั๋วให้หน่อยจ้ะ
จะบอก
อ่ะย้ำอีกครั้ง
เนี่ย เข้าทางอาจารย์มากเลย
เข้าทางอาจารย์
นี่ไงกำลังดูว่าเนี่ย
อาจารย์ต้องไปดู
อยากไปนั่งใกล้
อาจารย์ต้องไป
โอ้
อาจารย์
ดูเรื่องนี้
นี่นี่น่าจะมีวันนี้ไปสักแสนนะเนี่ย
เราเนี่ยอ่ะฝากหนังหน่อยว่าภาพยนตร์นี้เข้าพรุ่งนี้แล้ว
เข้าพรุ่งนี้วันที่แปด
อืม
ตุลาคมนะครับพร้อมกันทั่วประเทศนะครับทุกโรงภาพยนตร์ที่มีอยู่ในเมืองไทยไปดูได้เลยและหลังจากนั้นก็ไม่เกินไม่เกิน สี่ห้า วันก็จะเป็นที่ประเทศลาวเขมรกัมพูชา
อืม ค่ะ
ทุกคนเวียดนามอาจจะได้ดูหมดเลยครับผม
ก็ ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ได้ดูหมด
ได้ดูหมดเลยนะครับ
อ่ะเมื่อกี้ผู้กำกับฝากแล้วอยากให้นักแสดงอ่ะช่วยๆกันฝากหน่อยว่าทำไมต้องไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
อ่า น้องทิพย์
ค่ะ ก็เอ่อเป็นภาพยนตร์ที่ครบรสค่ะ เป็นร้อยแปดอารมณ์เลยค่ะ ก็อยากจะ
ร้อยแปดอารมณ์
ร้อยแปดอารมณ์จริงๆ
ใช่ค่ะ มีดราม่ามีความรัก
ถึงอยากให้ไปดูไง
เออเนี่ยอยากดูเลยเนี่ยพอบอกร้อยแปด
ค่ะ
ท้าให้ท้าให้ไปดูเลย
อารมณ์เนี่ย
อยากให้ไปดูค่ะ ก็เอ่อสำหรับคนที่โสดอยู่อยากให้ไปดูมากๆแล้วก็คนที่มีคู่ยิ่งต้องไปดู
อ่า
แล้วก็อยากจะให้แบบทั้งครอบครัวเอ่อทั้งครอบครัวไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะ
สนุกมีความสุขแน่นอนค่ะ
อ่าโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแต่ยังไม่ไปไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเดี๋ยวเราจะมาเมาแซ่บๆเรื่องพี่เวียถอดเสื้อหนูอยากรู้ค่ะ
ครับ
ได้ไหมคะ
ได
โอ้เคนะเดี๋ยวขอให้พักสักครู่แล้วเดี๋ยวแขกรับ กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของคุยแซบโชว์เมาส์กันหน่อยพี่เวีย
ครับ ครับ
ที่พี่ธงบอกว่าจะไม่มีทางที่จะได้เห็นพี่เวียที่อื่นแน่ๆต้องได้เห็นที่ Love You โคอีเกิงคืออะไร
รับประกันได้เลยว่าถ้าได้ไปชมภาพยนตร์เรื่อง Love You โคอีเกิลแล้วคุณจะหลงรักพระเอกนางเอกคู่นี้อย่างมากโดยเฉพาะพี่เวีย
อืม ค่ะ
อะไรที่คุณไม่เคยฟินคุณก็จะได้ฟินและผมรับประกันว่าถ้าคุณไปคู่หนุ่มสาวคุณก็จะแบบอยากกลับบ้านเดี๋ยวนั้นเลยอะอะไรเงี้ย
อืม อ้าวไม่ใช่ว่าอยากเลิกกับแฟนเหรออยากมีแฟนเป็นพี่เวีย เอ
<laughs> ผมรับประกันว่านั่งบิดในโรงหนังแน่นอนอ่า
อ ค่ะอ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งภาพยนตร์เข้าโรงวัน
วันที่แปดตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับ
กับ Love You
โคกอีเกิ
พี่ต้องขอขอบคุณนะคะนักแสดงนำแล้วก็พี่ธงชัยประสงค์สันติมากๆค่ะ
ล ครับ ด้วยความยินดีครับ
มีภาพสวยๆเป็นของขวัญแบบนี้มีชิ้นเดียวในโลกนะคะจากโซดาปรินติ้งค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
มอบให้กับพี่ธงเล
ขอบคุณมาก
แล้วก็ดอกไม้
ยหล่อ
ครับสวยมาก
ค่ะ
มาก
สวยมากสวยมาก
ดอกไม้จากกิฟต์ฟลาเวอร์ค่ะ
อ
โอ้ขอบคุณคื
ขอบคุณค่ะ
ม
รับ
ขอบคุณค่ะ
ดอกไม้ก็สวย
อ่ะฝากให้เขาทิปถือไว้
อ่ะ ใช่ค่ะกลับมาชมคุยแซ่บโชว์กันได้ใหม่นะคะพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องราวแซ่บๆทำไมขำอะไรกันอีกอะอ่ะพรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวแซ่บๆแน่นอนค่ะวันนี้เราทั้งหมดขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุยแซ่บโชว์ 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 คุยแซ่บโชว์
ดูคุยแซ่บโชว์แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่ง
ก็ติดตาม
Subscribe and hit the bell notification. Yes!
Yeah!